สวัสดีค่ะทุกคน
ฟังเสียงลูกเนี่ย
สวัสดีตอนดึกๆนะคะ ไปหาหมอมาก็ 2 ทุ่มครึ่งแล้ว ก็
ติ๋ว
อะไร มันก็
ลูกดิ้น
ลูกไม่ได้ดิ้นเป็นเสียงแบบ ลำเลียงแก๊สออกซิเจนลำเลียงสารอาหาร
พ่อจะนอนกอดลูกวันนี้เลย
โอ้ยประจันตัวนักมาทับลูกตายพอดีนะ ขี้แตกพอดีนะ มีคนเหอลูกหนึ่งอัตรา
จะนอนกอดลูกวันนี้เลย
เขาเริ่มแบบรำคาญแล้วนะ เพลิน ไปนอนได้แล้วมันดึกแล้วเนี่ย
กอดมาพร้อมลูก ลูกมาแล้ว
โอ้ยท่อขี้มดนี่ท้องก็ได้
หนาใหญ่ขึ้นอยู่นี่ใหญ่ขึ้นนิดนึง
ก็มีแต่ลูกนั่นแหละในท้องน่ะมันไม่ได้มีไส้มีพุงอะไร
แต่ก่อน แต่ก่อนนิดหน่อยหนึ่งตอนนี้แบบนิดนึง
มันเริ่มใหญ่ขึ้นมานิดนึงเขาเริ่มโตแล้วไง
นี่ เป็นแบบมันเป็นจุกขึ้นมาเลย
เขาเริ่มโตแล้วนิดนึง
มันเป็นปุ่มๆขึ้นมาเลย ที่นอนกับลูก
โอ้ยมีคนแบบ ลูกหนึ่งอัตรา เพิ่งแต่ตื่นเต้นผ้าห่มไม่ได้ซักนานแล้วนะไม่มีใครซักให้เนี่ย
เหรอ
เออ
ซักให้มา
ไม่มีแรงเดี๋ยวในเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะซักเองนะ
หมดแล้ว
โอ้ยทุกคนอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าเราก่อกวนลูกลูกจะนอนแล้วมันดึกแล้วเนี่ย
ไม่เอา
เอาเอาเอา
ลูกจ๋า หอมลูก
ออกมาออกมาสิไปมุดที่สัง
ไปหอมลูกไง
หายใจบ่ออกตายพอดี
ลูก กี่เดือนเนี่ยสาม
9 วีคประมาณ3 เดือน
ประมาณ3 เดือน สิงหาแล้วก็จะได้เจอหน้ากันแล้ว เขาจะได้เห็น เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายประมาณเดือนไหนถึงเดือน 6เนาะ6 เดือนเนาะ
4-5 เดือนก็เจอแล้วทุกวันนี้นะ
มา
เออ4-5 เดือนประมาณห้าเดือน
แต่อันนี้เริ่มเห็นขาเนาะเนาะ
ใช่ห้าเดือนเนี่ยชัดเลยแหละ
เห็น เริ่มเห็นขาเห็นแขน แต่เห็นจูครับจูใหญ่
มันไม่ใช่ <laughs> พ่อก็มาหนูเขาเป็นลูกผู้ชาย
แต่แม่ว่าเป็นผู้ชายเลย คือบ่ค่อยมักแต่งหน้าเลยจ้ะ อารมณ์บ่ค่อยมักแต่งหน้าบ่ค่อยมักแต่งตัว ตื่นเต้นปะ
อืม ก็ตื่นเต้นอยู่แต่ก็อยากให้ลูกเนี่ยโตเร็วๆแล้วก็ออกมาเนี่ยทรมานแม่มีมาก เพราะว่าแบบอ้วกเยอะแพ้นะ
ต้องสู้นะ ต้องสู้
เขาสู้แล้วเพื่อนเนี่ย สู้มาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
ต้องสู้ลูก
แทบจะไม่ไหว แต่ก็โตเร็วอยู่เนาะ ภายใน 2 สัปดาห์เขาก็แบบเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้
ว่าตอนนั้นน่ะเห็นนิดเดียว
น้อยๆ เองเลยตอนนั้น นิดเดียวเลย น้อยๆ หนึ่ง ว่าที่นี่มาเห็นแบบ เห็นแบบเหมือนแขน มีแขนมีขาไหม
มันรีบ่ ช่วงนั้นมันรีเชื้อโรคบ่
มันรีไปฉีดวัคซีนมาเนาะ <laughs> แต่ลูกไม่เป็นไร หัวใจลูกก็เต้นอยู่ดิ
เต้นปกติ
ตึบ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 เลย
วันนี้ก็เจาะเลือดไปแล้วนะคะ เจาะเลือด
เจ็บมาแล้ว
มันหายแล้ว มันเจ็บตอนเจาะนั่นแหละ ชินแล้ว
ลูก
เป็นเรื่องปกติ
ลูกจ้าลูก
โดนเข็มโดนอะไร
นอนอะไรวะนี่ ว่าก็ลูกไปไหนเลย
บ้า มาเต็งท้องเขาเนี่ย อยู่ยาก
ฟังเสียงลูก
โอ้ย ไม่ได้ยินบอกเพิ่น
เอ้า ลูกว่า
มโน มันก็จะได้ยินแต่เสียงนั้นเต้นตุกตุกตุก
ลูกบอก แม่ติ๋วสู้ๆ นะ แม่ติ๋วสู้ๆ นะ
บอกแม่ติ๋วยัง บอกเจ้าน่ะอย่าดื้อ บอกลูกน่ะอย่าดื้อกับคุณแม่ หมู่เขาบอกว่า อย่าให้แม่แพ้หลาย ให้แม่กินได้มันยังไง ว่าซั่นก็บอกเลขแม่สุงวด
แต่หมอบอกว่า ถ้ามีอาการอ้วนน่ะดี ถือว่าดีมากเลยว่ะ
สิมาดีหยังเพื่อเขาบ่ไหวนี่
<laughs> หมอตัวเขาบอก เป็นสัญญาณที่ดีนะ อ้วน
โอ้ย หมอบอกให้กำลังใจ ไป ป๊าป๊าไปนอน มันดึกแล้วครับ จะมาเหอะ ลูกกระดอกกระเดี้ย โอ้ย
เออ สิมานอนลูกอีกมื้ออื่น คันหม่อนไปยูบได้หม่อนเอาไว้แล้วนี่
โอ้ย สิหม่นไปหาลูก
หม่นหาลูกเนี่ย
เอามันไปอยู่ในท้องเจ้าอะไป
หม่นหาลูกนะ
ท้องเจ้ามีพื้นที่เยอะ มีสารอาหารหลาย
หม่นหาลูกแล้วเนี่ย
เพิ่น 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 ไป ไปนอน มันดึกแล้ว ออกมา ออกมา จะมาก่อกวน โอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี